ก็สวัสดีนะ วันนี้นะ เรามารีวิวเซิร์ฟเกรียนกันนี่เซิร์ฟเกียนนี่ไม่เกรียน แม่งหาว่าผมไปตีบ้านแอดมิน เนาะพี่เนาะเกรียนเนาะ
เออ เซิร์ฟคนก็น้อยแอดมินยังเกรียนอีก ก็เขาบอกบ้านนั้นเขาจะลบอยู่แล้วไม่ใช่ละบ้านหลังใหญ่ก็เลยตีไง
เออ
จะลบไม่ใช่เหรอเนี่ยจะลบไม่ใช่เหรอ
ทำอะไรกิน เซิร์ฟนี้แม่งโคตรแหลก
แอดมินก็อะไรไม่รู้เนี่ยจับมาขัง แล้วก็เอาฟ้ามาสายฟ้ามาพา
เซิร์ฟนี้แม่งใหญ่ ตาม เอี้ย